สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ ทักทายกันวันใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่กับวันใหม่นะคะ ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูอุปกรณ์รับมือนะคะ สำหรับวันไฟดับนะคะ โดยทั่วๆไป ถ้าเกิดเป็นไฟดับหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่ บ้านที่มีเด็กหรืออะไรก็จะสะดวกสบายนะคะ ถ้าบ้านที่มีเด็กก็จะลำบาก คราวนี้ก็เราก็ต้องเตรียมรับมือกับวันไฟดับอย่างที่ตัวเราเองนะคะ ก็จะเตรียมเป็นไฟฉาย นี่ก็ไฟฉายค่ะ แต่ไฟฉายทุก ที่เราให้ดูนี่คือเสียบชาร์จแบตเตอรี่จาก สายชาร์จโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะคะ ก็คือเราเตรียมพร้อมไว้เสมอ เราก็มีหลากหลายแบบนะคะ ราคาตั้งแต่หลักร้อยนะคะ หาซื้อได้ตั้งแต่หลักร้อย ร้อย 200 300 นี่ก็ซื้อได้ นี่เราก็มีหลายแบบ หลายคอลเลกชัน เราก็เป็นคนขี้กลัว แล้วก็ นอนหลับง่ายเนาะ ไม่กล้าจุดเทียน ก็เลยเตรียมไฟฉายไว้จำนวนเยอะมาก นี่ค่ะ บางอันก็มันจะมีเนี่ย สามแถบนะคะ สามแถบ แต่ตัวนี้ฟังก์ชันของเขาคือ เราจะสามารถเลือกเปิดตัวกลาง ตรงกลางนี้ก็ได้ หรือว่าริมซ้ายกับขวาก็ได้ เท่ากับเซฟแบตเตอรี่ได้เยอะ แล้วก็เวลาชาร์จแบตเตอรี่ก็คือชาร์จกับไฟฟ้า แล้วสามารถอยู่ได้หลายวันค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีไฟฉายนะ ก็ โทรศัพท์ที่บ้าน ที่เป็น ปุ่มกดธรรมดาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีไฟฉายด้วย แล้วชาร์จแบตเตอรี่ทีนึงก็น่าจะส่องไฟฉายนี้ได้ประมาณครึ่งคืนเลยนะ เพราะประจุไฟฟ้าของแบตเตอรี่จะมี เยอะอยู่ ยิ่งถ้าเป็นมือถือ Android นะคะ แต่ เขาจะมีแบตเตอรี่ ประจุไฟฟ้าณ ปัจจุบันนะคะ ถึง 6,000 มิลลิแอมป์แล้ว ก็อันเนี้ยแต่ว่าเขาจะเปิดยาวๆไม่ได้เหมือนไฟฉายนะคะ เพราะว่า อาจจะทำให้มีความร้อนสูงใน เครื่องมือถือนะ ถ้าเป็นไฟฉายนี่จะเปิดทิ้งค้างวางไว้ได้ยาวๆเลย จะไม่เป็นไร หรือเพื่อนๆบางคนจะซื้อแบบเขาเรียกตั้งได้เนาะ เป็นตัวสปอตไลท์ ตัวนี้จะตั้งได้แล้วก็อ่านหนังสือเขียนหนังสือได้ด้วย แล้วพับจัดเก็บได้ ไปไหนมาไหนได้สะดวก แบบนี้ก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ แต่ก็ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ไปกับเราได้ทุกที่เหมือนเดิม สมมุติว่าไปนอกสถานที่ตั้งแคมป์หรือที่ไหนก็คือจะใช้ได้นะ เป็นอุปกรณ์ที่พกพาได้หลากหลาย น่าจะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นพัดลม ตั้งโต๊ะ นี่ก็เป็นพับเก็บได้ ชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ แต่ไม่เย็นเท่ากับพัดลมที่เรา เสียบปลั๊กใช้ตลอดนะคะ อันนี้เขามีประจุไฟฟ้าที่เท่าไหร่ก็ไม่ได้อ่านข้อมูลมา แต่ว่า ถ้ามี น้องๆตัวเล็กๆอยู่ที่บ้าน ก็จะช่วยได้จริงๆ แล้วคลิปหน้าจะมาไลฟ์สาระให้ชมใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย บ๊ายบายค่ะ